อาสิงโต ลูกของพ่อเราวัดสิงห์เรา อันนี้ไม้ที่สองนะไม้ที่สอง การต่อกันตัว การต่อตัว อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเมื่อกี้ที่ต่อเจ็ด ไม้แรกไม้แรก
เบาๆเลย
เอาตบมือหน่อยครับท่านตามพอพ้นตามพอใจ นะ รางวัลติดน้ำใจใครก็อย่างนั้น นะสมแล้วเป็นศิษย์เอกท้าวมหาพรหมครับ อ่าเป็นไม้ที่สองแล้ว นะผ่านไปแล้วนะห้านาทีเศษห้านาทีเศษ นะพ่อเราจับ สิบเก้านาฬิกาห้านาที นะตอนนี้